สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการทุกท่านนะครับพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน 2564 นะครับช่วงนี้นะครับอากาศยังร้อนนะครับจากเมื่อวานมามื้อนี้นี่ทั้งนี้ก็เพราะว่าความกดอากาศสูงกำลังอ่อนที่ปกคลุมประเทศขอไปครับปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาอยู่นะครับจะได้ก็ตามนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายมื้อนี้ไปนะครับจนถึงมื้ออื่นมีโอกาสที่จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งนะครับคาดว่าจะเดินทางนะครับแล้วก็แผ่เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะครับไปจนถึงวันที่ 13 เพราะฉะนั้นนะครับหลังจากวันที่ 8 ไปนี่อุณหภูมิจะลดลงค่อนข้างหลายนะครับเดี๋ยวจะคอยติดตามกันอีกทีนึงนะครับมาเบิ่งข้อมูลจากภาพดาวเทียมจะเห็นว่าในช่วงนี้นะครับฝนถือว่าเกิดขึ้นยากนะครับจะได้ก็ตามช่วงบ่ายบ่ายไปถึงช่วงกลางคืนของมื้อนี้มีโอกาสที่สิมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ มาเบิ่งภาพเรดาร์นะครับบ่ว่าจะเป็นเรดาร์ขอนแก่นเรดาร์สกลนครยังตรวจบ่พบกลุ่มฝนนะครับก็ต้องคอยติดตามเฝ้าระวังกันต่อไปในช่วงบ่ายนะครับ สำหรับ ในภาพรวมมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาคาดว่าจะมีฝน นะครับคาดการไว้ที่ประมาณบ่เกิน40%ของพื้นที่นะครับเป็นฝนที่เกิดจากความกดอากาศสูงระลอกใหม่ที่สิแผ่เข้ามานะครับหลายพื้นที่นะครับในช่วงกลางคืนดึกต่อเช้าก็จะมีอากาศเย็นจะในก็ตามนะครับอุณหภูมิจะลดลงหลังจากวันที่ 8 เป็นต้นไปนะครับอุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นนะครับอยู่ที่ประมาณ 33-34 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ 20-23 องศาเซลเซียสช่วงนี้นะครับ การกระจายของอุณหภูมิก็บ่ได้แตกต่างกันหลายนะครับเพราะว่าท้องฟ้าในช่วงกลางวันถึงแม้ว่าจะมีเมฆนะครับแต่ว่าการของทางที่สิเฮ็ดให้อุณหภูมิสูงบ่แตกต่างกันนะครับ 33-34 องศา สำหรับ 7 มื้อนะครับตลอดสัปดาห์นี้นะครับไปจนถึงช่วงวันที่ 13 มีลักษณะของอากาศที่แตกต่างกันหลายพอสมควรนะครับโดยในช่วงแรกวันที่ 7 ที่ 8 มีโอกาสที่จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับหลังจากนั้นวันที่ 9 10 11 ไปจนถึงวันที่ 13 อุณหภูมิจะลดลงนะครับลดลงไปได้ 3-7 องศาเซลเซียสสำหรับยอดภูก็ถือว่าจะมีอากาศหนาวได้นะครับในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งจังหวัดเลยนะครับทั้งชัยภูมิที่เป็นภูเขาสูงนะครับมีโอกาสที่จะมีอากาศหนาวได้นะครับสำหรับพื้นราบทั่วไปนะครับก็เป็นช่วงที่อากาศหนาวเย็นแผ่ลงมาปกคลุมก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับสำหรับลักษณะอากาศของมื้อนี้มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับจังใดก็ตามฝาก ระมัดระวังเกี่ยวกับลมที่แห้งนะครับคาดว่าตั้งแต่ช่วงคืนนี้ไปนะครับช่วงบ่ายๆประมาณ5 โมงแลง6 โมงแลงนะครับเป็นต้นไปทั้งนครพนมหรือว่าจังหวัดทางด้านตะวันออกนะครับนครพนมบึงกาฬสกลนครลมสิค่อนข้างแห้งและก็ลมก็สิไล่ขยับเข้ามาใน ข้างในจังหวัดต่างๆหลายขึ้นนะครับเฮ็ดให้มีโอกาสที่สิเกิดอัคคีภัยได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องดับฟืนดับไฟให้ดีในกรณีที่เซาใช้แล้วนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศที่เช้านี้มีเพียงแค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่ในช่วงบ่ายครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน